สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำคุกกี้ช็อกโกแลตลาวากันครับ สำหรับเมนูนี้ทำง่ายและวัตถุดิบน้อย เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหัดทำเบเกอรี่ครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเตรียมเนยเค็ม แปดสิบห้า กรัมครับ โดยเราจะนำเนยออกจากตู้เย็นแล้วพักไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ แล้วก็จะทำให้เนยของเรานิ่มแล้วเราสามารถนำไปใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือตีเนยให้มีลักษณะเป็นเนื้อครีมครับ ต่อไปใส่น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลเฉาก๊วย ห้าสิบ กรัมครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นเนยจืดผมแนะนำให้เติมเกลือลงไปสักหนึ่งหยิบมือครับ แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ พอเราได้ส่วนผสมออกมาประมาณนี้เราจะใส่ไข่แดงไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองครับ แล้วตามด้วยกลิ่นวานิลาประมาณครึ่งช้อนชาครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ พอเราสังเกตว่าส่วนผสมเข้ากันดี ต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมครับ แล้วตามด้วยเบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ร่อนแป้งลงในอ่างผสมได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถร่อนแป้งเตรียมเอาไว้แล้วค่อยนำมาเทใส่ในขั้นตอนนี้ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆครับ จากนั้นผมจะใช้ไม้พายครับ ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี หรือจนหมดเม็ดแป้งครับ เมื่อเราคนผสมจนได้เนื้อคุกกี้ออกมาประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปผมจะใช้พลาสติกแรป แรปชามผสมแล้วนำเข้าตู้เย็นเพื่อพักไว้ให้เนื้อคุกกี้เซ็ตตัวประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ในระหว่างที่เรารอเดี๋ยวเราไปเตรียมช็อกโกแลตสำหรับทำไส้ลาวากันครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นช็อกโกแลตแท้ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมครับ แล้วผมก็จะหั่นช็อกโกแลตที่เราเตรียมเอาไว้ให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ เพื่อจะได้สะดวกในการปั้นขึ้นรูปครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีช็อกโกแลตแท้ มีแต่ช็อกโกแลต compound ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่เวลาเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะลาวาไม่ค่อยมากเท่ากับช็อกโกแลตแท้ครับ และยิ่งถ้าเราใช้ช็อกโกแลตที่มีเปอร์เซ็นต์สูง ก็จะทำให้คุกกี้ของเรามีความเข้มข้นมากขึ้นครับ และช็อกโกแลตลาวาของเราก็จะไหลเยิ้มน่ารับประทานครับ พอผมหั่นช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเตรียมขึ้นรูปคุกกี้ช็อกโกแลตลาวากันครับ และนี่คือเนื้อคุกกี้ที่เราแช่เย็นไว้ครบหนึ่งชั่วโมงครับ จากนั้นผมจะใช้ไม้พายค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันอีกรอบครับ แล้วเราก็จะนำมาแบ่งปั้นเป็นก้อนขนาดตามชอบได้เลยครับ แต่วันนี้ผมจะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณก้อนละ สามสิบ กรัมครับ พอเราปั้นได้เป็นลูกกลมๆ จากนั้นให้ใช้นิ้วค่อยๆกดให้แบนๆเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ไส้ช็อกโกแลตลงไปได้ตามชอบครับ แล้วใช้เนื้อคุกกี้ห่อช็อกโกแลตให้มิด แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆครับ พอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปวางบนถาดที่เราปูด้วยกระดาษไข หรือกระดาษรองอบเว้นระยะห่างสักประมาณหนึ่งนิ้วครับ สำหรับสูตรนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ สิบ ชิ้นครับ ผมจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้คุกกี้ของเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีความหอมมากเลย ให้พักทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาที จากนั้นเราค่อยนำไปพักไว้บนตะแกรง จนกว่าคุกกี้ของเราจะเย็นสนิทครับ แล้วก็นำเก็บใส่กล่องปิดฝาให้สนิทหรือจะนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับคุกกี้สูตรนี้ผมแนะนำให้เสิร์ฟตอนอุ่นๆครับ เวลาทานเข้าไปเราจะสัมผัสได้ถึงช็อกโกแลตที่เยิ้มๆอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวเรามาดูความลาวาของช็อกโกแลตด้านในกันครับ ลักษณะของเนื้อคุกกี้จะเป็นแบบ soft cookie ครับ หรือคุกกี้นิ่ม และช็อกโกแลตด้านในก็จะลาวาได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับและเพื่อนๆยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ ถ้ายังไงอย่าลืมไปกดถูกใจที่หน้าเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ